สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับช่อง Golfpy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน อี พี นี้เราอยู่กันที่หัวข้อของ SMC Setup นะครับห้า step ของ High Time Frame นั่นเองนะครับคือถ้าพี่ๆสามารถทำตาม ห้า step นี้ได้นะครับพี่ๆจะทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะพี่ๆก็คือว่า ในการเทรด High Time Frame หรือว่าที่ผมใช้เนี่ยนะครับเป็น Time Frame สี่ชั่วโมงใช่ไหมนะครับเงื่อนไขของพี่ก็คือพี่ต้องรอให้เป็นนั่นเอง นะครับถ้าพี่รอไม่เป็นเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาก็อาจจะออกมาไม่เหมือนกับที่ผมกำลังจะสอนนั่นเอง โอเคไหมครับที่ผมกำลังจะแชร์ให้นั่นเองโอเคไหมการรอเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของการเทรดเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีรออะพี่ๆเข้าไปอยู่กับทุกสมการเลยนะ นะครับไม่ว่าพี่จะรอให้โครงสร้างมันชัดนะครับรอให้กราฟมันย้อนกลับมานะครับแล้วก็ต้องรอให้กราฟมันวิ่งกลับไปให้ ที พี อีกนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆจะสังเกตว่ารอเนี่ยมันมันเข้าไปอยู่กับทุกสมการเลย นะครับถ้าใครรอเป็นนะครับก็จะดีนะแต่ถ้าใครรอไม่เป็นก็อันตรายนิดนึงนะครับเพราะว่าตลาดนี้เนาะเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับเขาบอกว่าตลาดเนี่ยพี่ๆเขาจะเอาเงินของคนที่ใจร้อนเนี่ยนะครับไปจ่ายให้กับคนที่ใจเย็นนั่นเองนะครับซึ่งผมว่าเออคำพูดนี้มันจริงนะ นะครับถ้าเราใจร้อนเมื่อไหร่เนี่ยพังพังตลอดอะนะครับแต่ถ้าเราใจเย็นเรารอเป็นรอได้นะครับผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะค่อนข้างดีใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากเทรดเทคนิคที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวผมมาแชร์ให้เล็กๆน้อยๆนะครับว่าห้า step เนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมพามาดูกราฟเลยแล้วกันนะครับ อืม step แรกนะครับผมขอเขียนติดไว้ให้หน่อยแล้วกันนะครับก็คือว่า เวลาเราเปิดกราฟมานะพี่ๆ step แรกของเราเนี่ยนะครับคือเราต้องดู นะครับอ่ะเราต้องดูภาพรวมก่อนนะครับอันนี้คือ step แรกนะ นะครับเปิดกราฟมาเนี่ยพี่ต้องดูภาพรวมก่อน นะครับว่าณปัจจุบันนะครับกราฟชุดนี้เนี่ยมันดูเหมือนเป็นขาขึ้นหรือว่าดูเป็นขาลง นะครับหรือว่ามันดูเป็น sideway นะครับโอ้ดูไม่ออกเลยเงี้ยนะครับถ้าดูไม่ออกก็อย่าเข้าไปเทรดเลยดีกว่านะครับแต่ถ้าเราดูออกเราก็ค่อยเข้ามาเทรดแล้วกันนะครับโอเคไหมนี่คือ step แรกดูภาพรวมก่อนดูแบบลวกๆก่อนนะครับถ้าผมเปิดกราฟมาเห็นประมาณนี้ นะครับสิ่งที่ผมเห็นนะพี่ๆณปัจจุบันสมมุติแบบนี้เลยนะ นะครับผมเห็นเหมือนกับว่าภาพรวมมันพยายามดูเป็นขาขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูภาพรวมเสร็จแล้วเรามาดู step ที่สองกันว่าเราต้องดูอะไร นะครับ step ที่สองนะครับเราต้องดูว่าไอการที่มันเบรกไปชัดๆเนี่ย นะครับมันใช่การ break high กับ low ที่แท้จริงไหมนะครับ step ที่สองนะดูการ break นะครับโครงสร้างชัดๆนะครับอ่าว่าใช่ high low ที่แท้จริงไหมโอเคไหมครับดูการเบรกโครงสร้างชัดๆนะนี่คือ step ที่สองนะครับสมมุติว่าผมขี้เกียจแล้วกันผมเปิดกราฟมาเจอประมาณนี้แล้วผมไม่อยากไปเริ่มไกลแล้วนะครับผมอาจจะเช็คตรงนี้เลยว่าที่มันเบรกจุดสูงสุดก่อนหน้าไปได้เนี่ยครับไอเนี้ยมันใช่การเบรกโครงสร้างที่แท้จริงไหมแล้วถ้าพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมาก่อนหน้าเนี้ยให้พี่ติดยศมันว่าเป็น บี โอ เอส ไว้เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรให้เป็น บี โอ เอส ไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาเช็คแล้วนะครับว่าที่มันเบรกไปชัดๆเนี่ยนะครับอย่างถ้าเป็นขาขึ้นเนาะถ้าอ่ะผมเอาให้ละเอียดอีกนิดนึงนะครับขาขึ้นนะครับอ่ะขาขึ้นเช็ค high ก่อนนะขาขึ้นให้เราเช็ค high ก่อนนะครับว่าที่มัน break high ที่แท้จริงไปเนี่ยมันที่มันเบรกไปตรงเนี้ยนะครับมันใช่การ break high ที่แท้จริงไหมแต่ถ้าเป็นขาลงนะครับขาลงพี่ก็ต้องเช็ค low ก่อนนั่นเองนะครับโอเคไหมครับอ่าคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ step ที่สองนะครับถ้าผมเห็นตรงเนี้ยเบรกออกไปแล้วนะครับผมต้องมาเช็คแล้วว่าไอ้ step ที่สองผมเนี่ยตรงเนี้ยมันใช่ high ที่แท้จริงไหมนะครับซึ่งถ้าตรงเนี้ยมันจะเป็น high ที่แท้จริงได้นะครับมันก็ต้องเคยลงไปกินแง่งแรกนั่นเองนะครับอ่าไอเนี้ยมันลงไปกินแง่งแรกได้แล้วเนาะเราก็เลยได้ high นะครับต่อมาถ้ามัน break high ไปได้เราก็จะได้ low นะครับตรงเนี้ยเรื่องโครงสร้างอ่ะพี่ๆเงื่อนไขต่างๆพวกเนี้ยครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปแรก สอง สาม คลิปแรกของช่องผมนะให้กลับไปดูตรงนั้นก่อนนะครับเพราะไม่งั้นพี่จะไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงได้ high ได้ low แบบนี้อะไรแบบเนี้ยโอเคไหมครับแต่ถ้าใครดูแล้วนะครับเราไปกันต่อนะครับต่อมานะครับได้ high ได้ low แล้วเราต้องไปหา high ใหม่ใช่ไหมครับซึ่ง step ที่สามของเราเนี่ยมันคือนะครับมันคืออะไรนะครับคือเราต้องหาแง่งแรกให้เจอก่อนนั่นเองนะครับหาแง่งแรกนะครับก่อนเข้าออเดอร์ให้เจอก่อนเข้าออเดอร์นะครับอ่าโอเคไหมพี่ต้องหาแง่งแรกให้เจอนะก่อนที่จะเข้าออเดอร์นะครับสมมุติถ้าผมเปิดมาเจอประมาณเนี้ยนะครับแง่งแรกผมอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามันลงมากินแง่งแรกได้ปุ๊บผมก็จะได้ high นะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปหา step ที่สี่อีกทีหนึ่งอ่าว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะนะครับต่อมาเราลองลุ้นให้มันลงมากินแง่งแรกนะครับอ่าตอนนี้ไม่กินนะแง่งแรกขยับมาตรงนี้แล้วนะครับกินไหมโอเคนะครับปัจจุบันล่าสุดแง่งแรกเป็นตรงนี้แล้วนะพี่ๆนะครับแง่งแรกเป็นตรงนี้แล้วนะครับลงมากินได้ปุ๊บเนี่ยเราได้ตรงนี้เป็น high เลยนะครับแสดงว่าเราได้แล้วนะพี่ๆอันนี้คือ high ของเราณปัจจุบันนะครับแล้วตรงนี้ก็คือ low ของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ high รู้ low รู้แง่งแรกแล้วนะครับต่อมาเรามาหา step ที่สี่นะครับก็คือเราจะไปหาโซน order block เพื่อเข้า order นั่นเองนะครับหาโซน order block นะครับที่มี imbalance ด้วยนะพี่ๆหรือว่ามีช่องว่างนั่นแหละนะครับ เพื่อเข้าออเดอร์นะโอเคไหมครับ อ่าเนี่ยต่อมาเราได้โครงสร้างแล้วนะครับ ไปหาโซน order block ที่มีช่องว่างเพื่อเข้าออเดอร์นะครับ อ่าเราลองหากันอาจจะมีโซนนี้โซนหนึ่งนะสมมตินะครับ ผมตีโซนที่มีช่องว่างทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคัดโซนอีกทีหนึ่งนะครับผมตีไวๆให้ประมาณนี้ โอเคแถวๆนี้แหละนะครับ รวบๆไว้อย่างนี้ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้มาสี่โซนเลยนะพี่ๆ step ต่อมานะครับ ถ้ามันลงมาเนี่ยเราจะหา buy ขึ้นไปแล้ว นะครับ แต่ว่า step สุดท้ายเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะพี่ๆ ก็คือว่าเราหาโซนมาได้แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องเช็คนิดนึงว่า step ที่ห้ามันทำไหม นะครับ ก็คือว่าโซนที่เรารอเนี่ยนะครับ มันอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับอ่าผมจะเขียนย่อๆไว้แล้วก็คือเช็คเรื่องของ Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะหรือว่าตัวของ Premium Discount นั่นแหละ นะครับ Premium Discount นะครับอ่า นะครับเช็คตรงนี้ด้วยนะนะครับวิธีเช็คก็คือถ้าเป็นขาขึ้นเนาะเราก็จะตีจากข้างล่างไปหาข้างบน นะครับกางออกมาแล้วเช็คเลย Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงไหนนะครับถ้ามันอยู่ข้างบนแบบนี้พี่หมายความว่าไงนะครับณปัจจุบันตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปซื้อถูกไหม เรากำลังจะเข้าไป buy นะครับถ้าเราจะ buy หรือเราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งอะนะครับเราก็คงอยากซื้อของที่มันราคาถูกใช่ไหมครับซึ่งถูกหรือแพงเนี่ยเราจะมาแบ่งกันตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ นะครับถ้ามันลงมาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็แสดงว่าของมันถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่บน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พวกนี้ผมไม่เล่นนะครับอ่าถ้ามันลงมาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราค่อยเล่นแล้วกันนะครับ โอเคลุ้นให้มันมาเนาะโอเคนะครับตอนนี้มันไม่มานะพี่ๆเหมือนมีการเบรกโครงสร้างใหม่ไปแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มารับเราเราก็ไม่ได้เทรดนะครับแล้วถ้ามัน break high ที่แท้จริงเนื้อหลุดตรงนี้ไปต่อได้ นะครับเท่ากับว่าพี่ๆได้ low ใหม่นั่นเอง นะครับไอโครงสร้างเก่านี่ลบทิ้งไปเลยนะ นะครับเพราะว่าโครงสร้างใหม่มันมันเปลี่ยนแล้วโครงสร้างมันเปลี่ยนแล้วเราไม่ได้เทรดนั่นเองโอเคไหมครับต่อมาถ้าโครงสร้างมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะเราต้องทำอะไรต่อ นะครับคือพี่ต้องวนกลับมาเช็ค step ที่สามใหม่นะ นะครับผมเว้นวรรคให้นิดนึงก็คือถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับล่าสุดเนี่ย พี่รู้ low แล้วเนาะพี่ก็ต้องไปหา high ใหม่นะครับคือพี่ต้องวนหา step ที่สามต่อนั่นเองนะครับก็คือหาแง่งแรกก่อนเข้าออเดอร์ให้เจอนะ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ แง่งแรกล่าสุดเป็นตรงนี้นะครับถ้ามันลงมากินตรงนี้ได้ นะครับเท่ากับว่าเรารู้ step สามนั่นเอง โอเคนะครับปัจจุบันลงมากินได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น พี่ๆก็ได้ high ใหม่นะครับหรือว่าได้แง่งแรกก่อนเข้าออเดอร์แล้วใช่ไหมครับเท่ากับว่า high ของเราอยู่ตรงนี้ นะครับ low ของเราอยู่ตรงนี้เลย นะครับ ต่อมาเราเช็ค step สามเสร็จแล้วนะเรามาเช็ค step สี่ซิว่าเข้าไหม นะครับหาโซน order block ที่มี imbalance หรือว่ามีช่องว่างให้เจอ นะครับพี่ๆลองดูอย่างสวิงนี้เนี่ยนะครับ มันไม่มีโซนไหนเลยนะครับที่มีช่องว่างอยู่ถูกไหมครับ มันไม่มีโซนไหนเลยที่เข้า step ที่สี่เพราะฉะนั้นมันถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขของเรานั่นเองนะนะครับถ้าเป็นแบบนี้ต้องทำไงก็คือถ้าลงมาเนี่ยผมอาจจะไม่เล่นนะครับสำหรับสวิงนี้เพราะว่ามันไม่มีโซนหรือว่าไม่มีเงื่อนไขที่สี่ของเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เทรดนะครับผมก็คงไปดูคู่อื่นนะครับก็ไปเทรดคู่อื่นอะไรรอแล้วกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าโครงสร้างมันไปใหม่นะพี่ๆสมมุติประมาณนี้นะครับเบรกไปต่อรู้ high รู้ low ใหม่นะครับย้อนกลับมากิน step ที่สามใหม่แล้วมี step ที่สี่หรือว่ามีโซนดูดีรออยู่เออแบบนี้นะครับเราก็ค่อยหา buy ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับค่อยมาเล่นตรงนี้เอาก็ได้นะครับคือรอให้กราฟมันเข้าเข้า step พวกเนี้ยนะครับเข้าระบบพวกนี้ก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับแต่ถ้ามันไม่เข้าแบบนี้ไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับรอให้กราฟเฉลยก่อนแล้วกันเนาะโอเคนะครับสรุปก็คือถ้าเราเข้าไป buy โดยที่พี่เช็คมาแล้วว่าโซนพี่ที่ดูดีมันไม่มีอ่ะพี่ก็อาจจะเข้าไปแพ้ฟรีได้นะนะครับเท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ยครับสิ่งที่กราฟมันทำคือมันมีการ break low ที่แท้จริงลงมาแล้วนั่นเองนะครับ break low ไปได้ปุ๊บจากขาขึ้นเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะครับเท่ากับว่าล่าสุดเนี่ยเรารู้ high เราก็ต้องไปหา low ใหม่ให้เจอนะครับซึ่งจะหา low ใหม่ที่แท้จริงได้นะครับนี่พี่กลับมาวนเช็คสามอีกรอบหนึ่งนะครับคือหาแง่งแรกก่อนเข้าออเดอร์ให้เจอนั่นเองนะครับแบบนี้แง่งแรกอยู่ตรงไหนอาจจะรวบๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้ามันขึ้นมากินแง่งแรกตรงนี้ได้เราถึงจะได้ low เนาะแล้วค่อยไปหา step สี่อ่าอย่างนี้กินแล้วนะครับแบบนี้กินแล้วนะเท่ากับว่าพี่ได้ low ใหม่ละนะครับ swing high พี่อยู่บนนี้ที่เดิมนะครับแต่ low ของพี่เนี่ยมันเป็นตรงนี้ละนะครับเท่ากับว่าภาพรวมณปัจจุบันตอนนี้นะโครงสร้างเนี่ยได้เปลี่ยนจากขาขึ้นมาเป็นขาลงแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราหาสามแล้วใช่ไหมเราไปหาสี่ให้เจอนะครับก็คือไปหาโซน order block ที่มีช่องว่างหรือว่ามี imbalance นั่นเองนะครับถ้าใครมีความรู้เรื่อง order block แล้วก็จะได้ออกมาเป็นโซนนี้เนาะนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีนะพี่ๆกลับไปดูเรื่อง order block ที่มีช่องว่างที่ผมทำไว้ให้ก่อนนะครับในช่องผมจะมีบอกอยู่ว่าผมดูยังไงคิดยังไงนะครับเพราะฉะนั้น step ที่สี่เราเข้าเงื่อนไขแล้วนะครับต่อมามาลุ้น step ที่ห้าก็คือว่าเรื่องของ Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับตอนนี้นะปัจจุบันนะพี่ๆถ้าเรากางจาก high มาถึง low เนี่ยนะครับแล้วเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเนี่ยนะครับณปัจจุบันตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะทำคือเรากำลังจะขายถูกไหมนะครับเรากำลังจะขายหรือว่าเรากำลังจะ sell นั่นเองนะครับถ้าเราจะขายอ่ะพี่ๆเราก็ต้องขายให้มันสูงกว่าอ่า Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะนะครับเราจะขายของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราคงไม่มาขายในราคาถูกๆใช่ไหมครับเราก็ต้องอยากขายราคาแพงๆแบบนี้นะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขณปัจจุบันเนี่ยมันเข้าแล้วนะครับมันเข้าห้าเงื่อนไขแล้วเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาถึงเนี่ยพี่ก็สามารถ sell ได้เลยนะครับแล้วก็ เอส แอล ไว้บนโซนนี้นิดหน่อยนะครับได้ลงมาก็ลุ้น ที พี แถวๆเนื้อเนื้อ low พอแล้วเลิกแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราลองลุ้นให้มันย้อนกลับมารับดูแล้วกันนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ แบบนี้มาแล้ว ที พี แล้วด้วย อันนี้มันเป็นเรียกว่าไงนะครับ ผมกดคูณสิบอะถูกไหม ผมกดคูณสิบเนี่ยมันก็จะไวนะพี่มันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะครับ แต่ตอนพี่เทรดจริงๆอะมันไม่ใช่ไวๆแบบนี้ถูกปะ นะครับโอ้โหกว่าจะขึ้นมากินแง่งนะครับ กว่าจะขึ้นมาถึงโซน กว่าจะลงไป ที พี นะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลาอยู่เหมือนกันในการรอ setup setup หนึ่งนะครับ แต่ข้อดีเนาะอย่างที่ผมบอกนะพี่ๆในการที่เราเทรด time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย นะครับ มันจะโดนหลอกไม่ค่อยบ่อย นะครับ ซึ่ง ผมให้ choice ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ คือถ้าพี่เทรด time frame เล็กเนี่ยพี่อาจจะได้เทรดบ่อยนะ แต่ก็ต้องละต้องแลกมากับโอกาสที่จะเจอหลอกบ่อยเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าผมเทรด time frame สี่ ชั่วโมงแบบนี้ผมอาจจะอ่าไม่ได้เทรดบ่อยนะครับ แต่ทุกเทรดของผมเนี่ยมันจะมีความมั่นใจ นะครับ แล้วเดี๋ยวในในเรียกว่าอะไรนะ ในคอร์สในกลุ่มของผมเนี่ยนะครับเราก็จะมีสอนอีกเนาะว่าตรงไหน pending ได้ไม่ได้นะครับ โซนนี้ถือไปแล้วเนี่ยต้องไป ที พี ที่ไหนอะไรพวกนี้ก็จะมีบอก นะครับ เอาเยอะได้ไหมหรือว่าเอานิดเดียวพออะไรเงี้ยก็จะมีนะ หรือว่าจะ run trend ไปได้ไหมนะครับ ทุกพวกนี้มีบอกหมดหรือว่าตอนที่เราโดน stop loss ไปเนี่ยเราต้องแก้ยังไงคิดยังไง นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกอีกทีหนึ่งนั่นเอง แต่แบบเนี้ยนะครับ ผมพาพี่พี่ๆมาดู step ง่ายๆคร่าวๆก่อน นะครับห้า step นี้ก่อนนะ คือพี่ๆเอาไปใช้ได้เลย นะครับ แต่พี่ต้องรอให้เป็นนะ ฝึกสมาธิฝึกจิตใจนะครับทำให้ได้นะ โอเคไหมผมอยากให้ทุกคนทำได้ นะครับอ่ะต่อมาถ้าเราจบรอบตรงนี้ไปแล้วก็ลุ้นดูว่าโครงสร้างใหม่เขาจะมายังไงนะครับ ถ้ามันเบรกไปข้างล่างแบบนี้หมายความว่าไงครับ อ่ะหมายความว่ามัน break low ไปแล้วเนาะ นะครับ break low เท่ากับว่าเป็น บี โอ เอส ลงไปต่อแล้ว นะครับ ล่าสุดเนี่ย อ่า break low นี้คือต้องเบรกเนื้อนะพี่พี่โอเคไหมครับ ต้องเป็นแท่งนี้นะไอ้พวกไส้ๆแบบนี้ผมจะยังไม่นับนะครับ ต้องเป็นเนื้อหลุดไปก่อนเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหลุดไปแล้วนะครับ break low ปุ๊บผมได้ high ฝั่งขาลงแล้วนั่นเอง นะครับ high เก่าตรงเนี้ยขยับมาเป็นตรงนี้แล้ว นะครับ รู้ high ผมก็ไปหา low ใหม่หรือว่าไปหา step สามใหม่นะครับ ก็คือต้องไปหาแง่งแรกก่อนเข้าออเดอร์ให้เจอนั่นเอง นะครับ ซึ่งแง่งแรกนะครับของสวิงนี้มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าถ้ามันขึ้นมากินตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะได้ตรงข้างล่างนี้เป็น low นะลุ้นให้มันขึ้นมากินก่อน อ่าโอเคนะครับ มันขึ้นมากินตรงเนี้ยนะครับ พี่ก็ได้ low ได้เลยนะครับ รู้ low เลย อ่านะครับ เข้าเงื่อนไขที่สามแล้วแล้วนะครับ ต่อมาเราลุ้นเงื่อนไขที่สี่เราสินะครับ เงื่อนไขที่สี่ของเราคืออะไรนะครับ เราต้องไปหาโซน order block ที่มีช่องว่างหรือว่ามี imbalance ให้เจอนั่นเอง นะครับ ซึ่ง order block ที่มีช่องว่างหรือมี imbalance เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ step แรกเนาะมันคือแท่งเทียนสลับสีนั่นเองนะพี่ๆไอ order block เนี่ย นะครับถ้าผมเปิดมาเจอประมาณเนี้ยเดี๋ยวอันนี้ผมลบเส้นนี้ทิ้งก่อน นะครับถ้าแท่งเทียนสลับสีเนี่ยผมเจอตรงนี้นะสลับจากขึ้นเป็นลงนะครับ เราก็สามารถตีเป็นโซนนี้ไว้ได้ นะครับ ถ้ามันย้อนกลับขึ้นมาถึงโซนนี้เราก็สามารถเข้าออเดอร์ได้ แต่ว่าไอเนี้ยมันเป็น order block ก็จริงนะ พี่ๆแต่ว่าอะไรนะครับ มันไม่มีช่องว่างแล้วนั่นเองนะ ต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเรากางมาปึ้งนะครับ เนี่ยเจอไอ้ไส้เนี้ยจิ้มจิ้มกันละไม่มีช่องว่างละนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับแต่งมันสักเล็กน้อยนะครับ จากไอ้แท่งที่ไม่มีช่องว่างตรงนี้เนี่ย เราลองปรับมาหาอีกแท่งหนึ่งซิว่ามันจะมีช่องว่างไหมนั่นเองนะครับ แบบนี้มันดูไม่ค่อยชัด เดี๋ยวผมขอลองซูมเข้าไปนิดนึงอ่านะครับ แบบนี้ถือว่ามีช่องว่างอยู่นะพี่ๆ เพราะมันยังไม่เคยถูกจิ้มเลยนะครับ แต่ถ้าทะลึ่งทำแบบนี้นะครับ เท่ากับว่าเงื่อนไขที่สี่ของเรามันไม่เกิดนั่นเองนะครับ พี่ก็จะไม่ได้เล่นนะ ถ้าพี่อยากเล่นให้ปลอดภัย พี่ต้องห้ามห้ามเทรดอะถ้าเจอแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเจอแบบนี้ยังโอเคนะครับ ถือว่ามีช่องว่างอยู่ ย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยพี่ก็สามารถหา sell โซนนี้ได้นะครับ อืม เราก็สามารถ pending ไว้ได้เลยนะครับ ใครอยาก save ก็ เอส แอล เหนือ high ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากรีด อาร์ อาร์ นิดนึงนะครับ ก็เอาไว้เหนือแค่แท่งเทียนประมาณนี้พอเนาะ ลุ้นลงมาก็เอาเนื้อเนื้อ low พอแล้วเลิกนะครับ ก็ลองลุ้นให้มันย้อนกลับขึ้นมารับดูนะครับ แล้วเออผมลืมเช็ค step ที่ห้าเลยนะนะครับ step ที่ห้าคืออะไร เรากำลังจะ sell ใช่ไหม เราขอเช็คหน่อยว่าโซนที่เราจะ sell เนี่ยมันไปอยู่ของแพงไหมนะครับ ของมันแพงหรือยังจะขายเนี่ยนะครับ อืม ปรากฏว่าเช็คมาปุ๊บเนาะ มันก็อยู่บน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการ sell โซนนี้เนี่ยถือว่าคุ้มละนะครับ เอ้ยได้ขายของแพงแล้วโอเคนะครับ ประทับใจละอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าพี่กำลังจะขายแล้วของพี่อยู่ข้างล่าง ห้าสิบ อย่างนี้นะ ก็แสดงว่าของพี่กำลังถูกอยู่ไม่ไม่ขายดีกว่านะครับ รอแพงๆแล้วค่อยขายอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นประมาณนี้ลงไปได้นะครับ อ่าสำหรับสอง setup ตรงนี้นะครับ ถ้าพี่ๆได้มาจริงๆ รวมๆกันก็ แปด อาร์ แล้วนะนะครับ แปด เท่าแล้วอะโดยที่แบบอาจจะไม่แพ้เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าแพ้เนี่ยมันต้องแก้ไงนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละนะครับที่ผมจะมีสอนอยู่ในกลุ่มนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสำหรับ setup นี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วสองแผนเนี่ยพี่ๆมันเป็นสองแผนที่ผมก็ได้แชร์ไว้ให้นักเรียนในกลุ่มด้วยนะครับ อืมหน้าตาแผนของผมประมาณนี้เลยนะครับสองแผนที่ผมแชร์ไว้ให้นักเรียนนะนะครับ แผนแรกก็เป็นโซนบนนะครับ แผนที่สองก็คือเป็นโซนล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ตรงเนี้ยผมพาพี่ๆมาดูแบบเรียกว่าเป็นของ time frame ใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีการลงไปรอ confirm time frame เล็กอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครลงไปรอ confirm time frame เล็กเนี่ย ก็อาจจะได้ อาร์ อาร์ ที่เยอะกว่านี้ไปอีกนะครับ ไอจาก สาม อาร์ เนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น หก เป็น แปด นี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยไอการรอ confirm พวกนั้นเดี๋ยวไว้ถ้าผมมีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคไหมครับ ในการรอ confirm time frame เล็กพวกนั้นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วแผนที่ผมแชร์ให้นักเรียนไปก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับผมพามาดูนิดนึงนะพี่ๆสำหรับใครที่อาจจะยังเป็นมือใหม่แล้วกันนะครับตี high ตี low ดูโครงสร้างดูแง่งอะไรพวกเนี้ยนะครับมันหลายๆคนนะมักจะมีปัญหากันที่แง่งนี่แหละนะครับว่าเอ๊ะตรงนี้มันใช่หรือยังตรงนี้มันใช่หรือยังอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งในคอร์สเนี่ยผมเองก็จะมีสอนหรือว่ามีอธิบายในเรื่องของแง่งเนี้ยแบบละเอียดให้อีกทีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับว่าพี่ต้องมีเงื่อนไขยังไงในการดูเนาะนะครับแต่ถ้าเอาง่ายเลยอะนะครับแบบไม่อยากคิดเองไม่อยากดูเองนะครับนี่นะครับพี่เอา indicator copy trade ตรงนี้ไปใช้หรือว่าไปเปิดดูแบบนี้ได้เลยนะนะครับผมจะพาพี่ๆมาดูว่าไอ้ indicator ตัวเนี้ยนะครับมันตีเหมือนที่ผมตีทุกอย่างเลยนะถ้าพี่ลองไล่ดูสมมติเมื่อกี้ผมเริ่มตรงนี้ใช่ไหมนะครับมันได้ high ได้ บี โอ เอส ได้ low high low high CHoCH อะไรคือทับซ้อนกันหมดเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่เนี่ยอันนี้ถือว่า work มากนะ indicator ตัวเนี้ยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้พี่กับผมเนี่ยคือมองกราฟเหมือนกันเลยเนาะนะครับแล้วไอ้ห้า choice หรือว่าห้า checklist ตรงเนี้ยครับ indicator ของผมเนี่ยคือสามารถทำให้พี่ๆได้หมดเลยนะนะครับผมลองพามาดูเล่นๆอย่างสมมติแถวนี้แล้วกันนะครับอย่างเงี้ยถ้ามันเบรกลงมาข้างล่างแล้วนะครับสมมุตินะว่าเบรกลงมาละนะครับเบรกลงมาได้ปุ๊บนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ผมลบทิ้งให้ก่อนแล้วกันอ่ะนะครับอุ้ยเอาเอาไอ้ choice นี้ checklist นี้ติดไว้ให้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับอย่างเงี้ยครับพี่ๆลองมาดูนะพอมันเบรกอันนี้ผมลบที่ผมตีออกนะครับแล้วดูที่อินดี้มันตีนะครับมันเบรกลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็หาแง่งหาอะไรที่แท้จริงให้เลยนะครับหาแง่งให้แล้วเนาะสี่หาโซน order block imbalance นี่มันตีให้เลยนะครับห้าหา Fibo ที่สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กางให้เลยนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้า step เนี่ยที่ผมเพิ่งสอนไปอะนะครับถ้าพี่ๆเอา indicator ตัวนี้ไปใช้เนี่ยเท่ากับว่าพี่ไม่ต้องตีไม่ต้องทำอะไรแล้วอะนะครับย้อนกลับมาพี่มีหน้าที่แค่เข้าออเดอร์อย่างเดียวนะครับแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ตั้งแจ้งเตือนที่ stop loss ตั้งแจ้งเตือน ที พี ไว้จบเนี่ยครับไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้คือ indicator ของเราทำให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันสบายแล้วก็มัน work มากนะโอเคไหมครับอ่ะตรงเนี้ยพี่ก็จบตรงนี้ไปเนี่ยคือพี่กับผมอาจจะมองกราฟเหมือนกันเลยนะครับต่อมาถ้ามันเบรกลงไปต่อย้อนกลับขึ้นมาจะหา sell อีกแล้วนะครับเนี่ยมันตีให้เลยนะครับว่าต้องเป็นแท่งนี้นะอย่างเงี้ยนะครับต้องเป็นโซนนี้นะขึ้นมาต้อง sell โซนนี้นะครับพี่ก็สามารถมารอ sell โซนนี้ได้นะครับ stop loss ไว้บนนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วทำแบบที่ผมบอกแบบนี้ได้เลยนะครับ indicator คือทำให้หมดนะครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับห้า step ตรงนี้เนาะถ้าใครนะครับอยากลองเอาไปใช้ลองไปเป็น checklist ของตัวเองก็ลองดูได้นะครับแต่ว่าในระบบผมแล้วเนี่ยจริงๆผมจะมีอยู่ถึงเจ็ด checklist เลยนะก่อนเข้าเทรด นะครับแล้วอันเนี้ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็น checklist หลักหรอกมันจะมี step ให้อยู่นะครับว่าโซนไหน pending ได้ไม่ได้ดูอะไรนะครับ ที พี เอาเยอะได้ไหมต้องได้ของโซนไหนมาอะไรยังไงแก้ไงดูคือมีบอกหมดอะนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมก็ขอฝากห้า step ตรงเนี้ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจขวัญใจพี่ๆหน่อยแล้วกันนะนะครับใครจะเทรดเนี่ยลองฝึกไปเช็คแบบนี้เนาะมันรอนิดนึงพี่ๆแต่ว่ามันคือส่วนหนึ่งของการเทรดนะครับฝึกนะครับฝึกโอเคไหมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยก็ได้นะครับอืมผมจะได้มีกำลังใจทำ อี พี ถัดๆไปให้นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ๆห้า step ในการเล่น High Time Frame ตรงนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord ฟรีของผมนะพี่ๆคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับในกลุ่ม Discord ฟรีของเราเนี่ยก็จะมีความรู้มีเนื้อหาต่างๆคอยแชร์ให้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะนะครับแล้วพี่ๆในกลุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างค่อนข้างน่ารักกันทุกคนเลยนะครับก็คือแบบช่วยกันตอบช่วยกันแชร์มุมมองของตัวเองนะครับถามตอบช่วยเหลือกันและกันเนี่ยคือ community ที่ผมอยากสร้างขึ้นมาแล้วแบบคือผมรู้สึกดีมากนะครับที่ทุกคนที่ทุกคนแบ่งปันกันนะครับโอเคนะใครยังไม่ได้เข้านะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลยนะครับพี่ๆโอเคไหมอ่านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ยังไงผมฝากไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับไว้เดี๋ยว อี พี ถัดไปเดี๋ยวผมลองพาไปดูในการรอ confirm time frame เล็กละกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมเอง Golfpy Trade ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสวัสดีครับ